สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ให้ปุ๋ย ถั่วฝักยาวนะครับ รอบที่2นะครับ ให้มาตักกับน้ำหยดนะครับ นี่ครับตัวนี้ มันน่าจะมีท่อแตกนะครับตัวนี้ ก็ยังเป็นสูตรเสมออยู่นะครับ สูตร16 16นะครับ ให้มากับระบบน้ำหยดนะครับ ถั่วได้30กว่าวันนะครับ เราก็ยังบำรุงลำต้น ใบ นะครับอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ มาหรือยังน้ำมาหรือยัง นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆน้ำมันจะไหลออกอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือโอเคนะครับ การให้ปุ๋ยของผมให้น้อยนะครับ แต่ว่าให้ถี่นะครับคือประมาณ7วันก็ให้ทีหนึ่งนะ ในช่วงถั่วฝักยาวกำลัง อยู่ในช่วงการ เร่ง พวกใบลำต้นให้สมบูรณ์นะครับ เราก็สามารถ ผมก็ใช้เป็นสูตรเสมอนะครับ นี่นะครับ การให้มากับน้ำก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเราผสมเรียบร้อยนะครับ ถั่วก็จะได้ รับปุ๋ยไวด้วยนะครับ ได้ยินเสียงเลยนะครับ ถั่วได้30กว่าวันนะครับ ก็ยังเป็นการบำรุงลำต้นใบ ให้เป็นสูตรเสมออยู่นะครับ ถ้าหลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสูตร เร่งดอกนะครับ ก็จะห่างกันอยู่ประมาณสัก1อาทิตย์นะครับ ก็จะมาใส่เป็นปุ๋ยเร่งดอกนะครับ โอ้ยท่อนี้หลุดครับเพื่อนๆนะ ตายแล้วโอเคครับ อันตรายเลยพรุ่งนี้ได้เดินมาดูนะ แก้ไขก่อนครับ สายมันหลุดไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ย เนี่ยครับสายหลุดนะครับ ถ้าไม่เดินมาดูนี่ แถวนี้ไม่ได้กิน ก็ไม่มีปุ๋ยเลยนะครับ โอเคครับ เสียปุ๋ยนะครับเสียตรงนี้เยอะด้วยนะครับ ก็จะเช็คตาม นี่แหละครับตามข้อต่อนี่แหละครับ ส่วนมากมันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างนี้ถ้าหลุดก็หลุดตรงนี้นะครับ